คนเราน้ยมสินค้าไทยเยอะแนาะทุกคนห้างนี่เป็นเป็น,ปนห้างสรรพสินค้าไทยะนะแบบนี้เลยเนาะโอ้คน่านงานบุญเนาะคนมาหลายแหงเนาะรถติดต,ตั้งแต่ทางเข้าข้นมาเลยมาเลาะมาเที่ยวกันได้ละทุกคนมาย่างตาแอร์กันมากินข้าวกันได้เนาะม,มาซื้อเครื่องก็มาเลาะก็ได้เส่นเดียวกันนะสังเกตุงวมาคนบ่ได้ซื้อเครื่องหลายปันใดเนะญญจัดเครื่องแอรอ์ขนาดเลยแ,เแบบนี้เลยบบเห็นบ่ เราซิ้ยาซสิอย่างก็ยากเลยหลายคนก็มาเบิ้งราคากันเห็นว่ารุดลื้นกันพันพันสองพันมันก็ถือว่าเป็นเงินนะนะ่ะห้างวิกซี่มาเปิดพานไปจะหนึ่งอาทิตย์แล้วเป็นอะไรคนหลายบอมื้อนี้เป็นมื้อวันเสารนะ์เนาะเดี๋ยวพาทุกคนเบิ้งบรรยากาศการสัญจอนคำพอนลงนี้จันไปน้อยนึงแล้วก็เดี๋ยวเราไปเบิ้งบรรยากาศอยู่ที่ห้างวุณน้องมาจะเป็นจนังไรทุกคนบรรยากาศอยู่ด้านหน้าห่างวิกซี่เนาะ คนคือสิหลายแหงรถคือสิหลายแหงตามเบิรงนี่โอ้เบิรงบรรยากาศเนาะนี่คือด้านหน้าอากาศมันฮอนอ์น่ะทุกคนอากาศมันฮอนแล้วก็คนกับผู้ที่ไปรอไปลิ้นใส่เนาะ ถ้าไปเลาะไปลิ้นแหลมต่ำธรรมชาติตามทงในทงหน้าใช่ไหมมันก็ฮู้ฮ้อนเกินไปใช่ไหมทุกคนวอดท่องเที่ยววอดเลาะที่ดีที่สุดก็คือในห้างเนาะทุกคนทุกห้างในวิ่งจัดคนก็น่าจะหลายอย่างทกคน,นอากาศฮ้อนแดี๋นี้มบงฮู้ที่ไปใส่รอดอร้อนรอด เดี๋ยวประินจะลองขึ้นไปจอดอยู่สั้นสองของห้างบิ๊กซีเนาะทุกคนเอาไอ้เบิรงกันมาบอลจอดท่านจะเป็นจงังไรเห็นไหมครับต้องไป่พุ่นแล้วนออกมาจึงมาเข้าได้เนี่ยมันสิเข่าอยู่ท่านโดยตรงก็ได้เลยเนาะยู่ที่สั้นใต้ดินของตึกไม้ของไอ้ติกนี่ก็มีบอลจอดรถเส้นเดียวกันเดี๋ยวนอกนี่นะถ้าก็ได้ยูด่นก็จอดได้แต่ว่าถ้ายูด่นก็ าบอลจอดรถก่อนนะ แหงรถหลายแหงคือประเด็นหน่งได้าไปอะเนาะคนไปเที่ยวใส่มันก็ฮอนอ่ะแล้วก็คนก็ต้องมาเที่ยวห่างกันแล้วก็ห้างบิ๊กซีก็เป็นห่างที่เปิดใหม่เดี๋ยวก็น่าจะเป็นที่ฮือฮากันกับของคนลาวยิ่งคนลาวนิยมสินค้าไทยอยู่แ้วเนาะทุกคนห่างนี่เป็น,เป,นเป็นห่างสันาสาตไทยขนาแล้วก็มื้อนี้ก็ทัมจริง้าบ่มีห้างบิ๊กซีที่หลายคนก็คงข้ามไปประเทศไทยอ่ะเนาะ แต่ว่ามื้อนี้หลายคนก็คงเปลี่ยนใจมานี่แทนเข้าไปอาชิลองเข้าไปเด้ทุกคนเป็นจังไรอาชิลองขึ้นไปชั้นสองนะเมาแดดก่าเขา,าขับรถมาแล้วรู้สึกเมาเมายังไร รถจักรก็คือเข้ามาแล้วก็จอดบอนไส้มืออันนี่เลยนะรถจักรรถใหญ่ก็หาจอดแถวนี้แล้วก็ขึ้นไปสั้นสองนะเดินจอดรถ จะลองขึ้นไปชั้นสองเลย ชั้นสองมาสเต็มมาเต็มแลต่านาะยังมีอยู่มีอยู่บน,บน,บนจอดยนูนี่คือบนจอดรถชั้นสองของห้างบิกซี่เนะาะป้าทุกคนพ่อแม่งานงานบุญเนาะคนกำลังมากันเลยจังไลยอันนี้คือเป็นภาพที่ประดิอยู่จากสั้นสอง ห้างบิ๊กซีเนาะทายลงไปแบบนี้เลยทุกคนพูดนี่เป็นวอเตอร์เฟสบอแบบนี้เลยทุกคนบรรยากาศอะ่ะคนมาหลายแหงเนาะรถติดตั้งแต่ทางเข่าข้นมาเลยอันแบบนี้จะเป็นทางทางข้างอีกเบื้องนึงของ บิ๊กซีเนาะทุกคนเขาอยู่ Big บิ๊กซีเบิกไปจะเห็นมีตึกอีกอย่างพวกก็จะสั่งม่ตัวนั้นนะตึกองแฮมเจ้าบ่านนี้มีเฮือนงามๆอย่างไรหลังจากเขามาจอดรถอยู่ที่ซสชั้นสองนี่แล้วนะเขาก็สามารถย่างเข้าไปหาเป็นชุดซูเปอร์มาร์เก็ตบาทเดียวเลยบอกเกาจะละ ทางเข้าบนะิ๊กซีนะว่าต้องได้ยางลงไปปะยางลงไปสั้นลุมอ่ะโอ้ได้ยางลงไปสั้นลุมเนาะรื่ว่าจะขึ้นไปหาห้างเลยโบแมนอะ่ะย mm hmm. ดีดตอนขับบรรยากาศอันนี้เป็นเป็นสั้นสองก็ว่าได้เนาะมั้จะมีอีกสั้นหนึ่งอยู่ลุมเลยเป็นสั้นใต้ดินบอ,นอบลจอดรถนะทุกคน ต้องลองไปเบิงขึ้นไปเบิงสั้นเทิงพ่นเอาจึงจะฮู้่ามีคนน้อยมีคนหลายขนาดไดนถ้าใบเบิงว่าคนที่ข้าเจ้ามาเชียวมาเลาะนี้ข้าเจ้าชื่อเครืองหลายบอนะ่ก็มีคนซื้อเครืองอยู่คนมาเลาะซ,ซื้อก็มีเนาะทุกคนเดี๋ยวขึ้นไปเบิงบรรยายกาศอยู่ทางเทิงเลยเป็นไปไอะไรท่านพ่นก็มีท่านใดเลือน,นเสียวกัน,นอ่ะทานพ่น เราต้องไปขึ้นอย่าฟังพุ่นเขามีบอลนังลินอยู่ด้นี่บอลนี้กับบอลนังลินนะบอลใหม่ถึงว่าบอลนังกาแฟอย่างที่น่ะนี่ขึ้นม,นม,นมาฮอดแล้วสั้นนี้จะเป็นสัน้นนี้คือขึ้นที่สุดเนาะสัน้นนี้คือขึ้นที่สุดแน่นอนเนาะจุดบอลเด็ก เด็กน้อยลิ่นนี่ในรน้อนคนต้องหลายอยู่แล้วเนาะอันนี้เป็นฟุตคอร์ดนะฟุตคอร์ดของอดิซซี่เดี๋ยวพาไปเบิงเมื่อเปิดท่านคนหลายกว่านี่ทีบอกเนาะมือนี้ก็คนก็หลายอยู่เนาะแต่ก็ ว่าหลายเขาก็บมือเปิดทังที่ได้เข้ามามีบรรยากาศไปร้าหุ้นก็คือเป็นบรรยากาศในซูเปอร์มาร์เก็ตนะทุขายข้าวนมแล้วได้ขายดีได้ข้านม นี่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตคาราดินก็ว่าจะมาซื้อเครื่องนีไได้แต่ว่าบูได้แลกเงินขีดยากาศในซูเปอร์มาร์เก็ตนี่คือห้องน้ำถูกปะนี่คือห้องน้ำของบิซซี่ ยากาศทางในทุกคนประมาณนี้คนก็ถือว่าแบบว่าถิงข้าว่าหลายแนะต่มีคนอยู่แล้วก็ว่าได้หลายปานไนดใช่ปะเขาจะมาแต่ตอนเศร้าแล้วบออันนี้บดดัลลังมาเป็นตอนสวยแล้วนะปานดินอยู่นี่โลล,ละแปดสิบแปดันขะีดปานดิน,น น้ำดื่มน้ำดื่มกาหัวเสือสามสิบแปดพันกีบน้ำทิพท์เท่าไหร่น้ำทิพท์สามสิบสองพันกีบเกือบได้ขายดีแพงเนาะเกือบหมดเลยหลายหลายหลายแบบหมดนะเขาบอได้ว่าหมดทุกอันเลยนะหลายแบบพันหมดอนะ่ะเนี่ยอันนี้ก็เห็นปะ่ะเกือบได้ขายดีเกือบ บรรยากาศนะทุกคนอันนี้น่าสนใจได้เนาะเอาไว้ไปนอนลิ้นอยู่ตามัน,นแชมน้ำนี่นะมันกำลังลองอยู่อากาศด้านในเนาะทุกคนก็จะประมาณนี้บางจุดคนก็หลายบางจุดคนก็บ่ไดายลายปานใดน,นะเท่าที่พระราดินสังเกตเห็นหลายคนเขาเจ้ามาระเขาเจ้าก็มาาอเบิ้งราคาเัานะี่ยมันรอแบบมันาอเซอร์วิสเบิ้งราคาว่าเอาไปสมเทียบกับซูเปอร์มาร์เก็ตอันอื่นๆราคาเท่าไหร่เท่าไหร่ในชะ่ไหม บางคนก็ว่าย่ว่าั่นราคาเท่านี้ย่นี่ราคาเท่านั้นสินะเนาะก็น่าจะสนหนักก็จะมาเสิร์ฟเบิิงราคากันก่อนแล้วก็พอหู้บ่าราคาเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วจีต่อไปก็คนก็จะจะตัดสินใจว่าต่อไปั่นค่อยจะไปไ้หรือว่าค่อยจะไปเลาะไปไ้บริการซปเปอร์มาร์เก็ตของบอนไใดบอนไใดใช่ไหมทุกคนก็หลายคนก็มาซื้อเครื่องก็หลายคนก็มาเซอร์ฟเบิงิงราคาในตอนนี้เลย ว่ารุดลื่นกันพันพันสองพันมันก็ถือว่าเป็นเงินนะะเงินมันหายากนะตอนนี้นะคนก็เลยแบบจะต้องแบบละเอียดอ่อนกันนอยนึงเรื่องราคาได้เนาะสิ่งหนึ่งที่ประดิษฐ์ซื่ออึดอัดเวลามาบิ๊กซีตอนนี้นะพื่จว่าเขาจะจัดเครื่องค่อนข้างจะเออัดเกินไปแล้วก็ทางยางอย่างที่มันค่อนข้างจะแคบเนาะทุกคนม้เวลายางเข็นรถเข็นแบบไกลกันนะที่รีบกันนะมัน เกือบซิบวไดฮะน่ะมันได้เอาร์ตแบบมาได้พุ่นน้ขนาดว่าคนแบบว่ได้หลายขนาดนั้นได้เห็นว่มันรีกันเกือบซิบวไดเนี่ยมันการจัดเครื่องการบ้างเครื่องมัปารดดินทีชื่อว่ามันเอาร์ตเกิดไปมันก่คือรถตัดน่ะก่คือที่เข้าไปรถตัดยี่น้องคายมันทางยานอย่างก็คือว่าสะดวกกว้างใหญ่น่ะก็คนน่าได้ปาร์ตินก็บโแน่ใจหรือว่าบิ๊กซี่มันต้องเป็นแบบนี้วะบุคคลได้เข้าป่นไดนยูทีไทยก่อนจะไหก็จะไปเม็โกกับรถตัดน่ะ คือแบบนี้เห็นปะ่ะไปว่าได้เลยเห็นปะ่ะแคบเกินนะถ้าเฮ็ดแบบว่าทองวางยางอ่าอย่างให้มันกว้างกว่านี้ว่าน่าจะถ้าข้อมจิ๋งข้าเจ้าก่อสร้างพื้นที่ของห้างนี้คือก่อสร้างบักใหญ่เลยแต่ว่าอ่าพื้นที่ที่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตหนามันมันบริได้กว้างแล้วข้าเจ้าก็จัดเครื่องแบบจัดเครื่องแออาร์ตขนาดเลยแบบนี้เลยเห็นปะ่ะ เราสียางสีอย่างก็ยากแบบน,นี้เรจาจะประมาณนี้ทุกคนบรรยากาศอยู่ที่ด้านในซูเปอร์มาร์เก็ตนะเดี๋ยวเขาจะออกไปแล้ววราละนก็ได้ตัวนี้นเอาไปไว้ใส่เครื่องอ่าเวลาเขาออกเดินทางใส่อันกระบะใส่อันทังห่างทั้งหลังกระบะรถ่นะเอาไว้ใส่เครื่องไปออกชิปหน่งาทีทั้งหน้าเครืค่องเขาเต็มใช่ไหมแล้วก็ได้เครื่อง อย่างหน้น้อยนึงนะก็เดี๋ยวไปเบิ้งกันนะจะมดไปเท่าไหร่บรบรยากาศบอลเขาจะจาจเงินหน่อยสังเกตเบิงว่าคนบาได้ซื้อเครื่องหลายปันได้นะทุกคนก็รถเข็นมาอยู่แต่ว่ารถเข็นแต่ละคนก็แบบว่าบาได้แบบว่าเครื่องเต็มรถเข็นอนะ่ะเล็กๆ,ๆ,น,ๆน้อยๆนะนั่นที่ได้วอาว่าหลายคนก็มาเบิ้งราคากันเห็นก็ได้ดินหลายคนก็แบบ จับเบื้องราคาจับวางจับวางก็มีเออบางคนก็บอกว่าเออซื้อบัตรทันบอนนี่บอเลยว่าบางคนก็บอกว่าเออบอลนี้ก็คือว่าดีกว่าบอลนี้ก็คือว่าราคาถืกกว่าคยูคนก็ลองมาเบิรงลองมาสังเกตเบิรงนะมันจะมีแบบบางอันที่มันถือบางอันที่มันแพงแตนะ่ซูเปอร์มาร์เก็ตช่วงนะคนรหลวงนี่จกกัดก็ส่วนไหนก็จะเป็นแบบนี้นะบางทีเขาเจ้าก็มันเป็นมันเป็นไหนกลยุทธ์การตลาดของเขานะว่าสินค้าบางอันเห็ุให้ถืกแล้วคนมาซื้อสินค้าตัวนี้ว่าถืกสี แต่ความจริงาบอัานมันก็แพงอย่างนี้นะต้องลองมาสังเกตเบิรงหน่อยทุกคนต้องมาสัมผัสเบิรงมาซื้อลองเบิรงหน่อยว่าวันไหนมันถิ้วันไหนมันนั่น่าอยู่วันนี้บางทีหลายคนหู้เนาะเขาเจ้าก็มามานั่นกันมามายางลินมาตากแอร์กันมีบอลกินข้าวกินน้ำได้นะเครื่องเฮาก็จะมีเท่านี้เนาะเครื่องก็จะมีเท่านี้ครับกองตัวใหญ่นี่ก็คือหมดไปเจ็ดแสนเก้าสิบสองพันกหมดไปเจ็ดแสนเก้าสิบสองพันกีแต่เท่านี้แหละ เงินเงินหนึ่งล้านกีบก็คือบบได้อีย่างเลยนะตอนนี้นะเงินหนึ่งล้านกีบก็คือแบบเข้าไปซูเปอร์มาร์เก็ตก็คือแบบได้เครื่องมาน้อยเดียวนี่นะออ่างทีหลายคนพูดเนาะหนล้านกีบมันก็เท่ากับเท่าไหร่สองพบาทบบฮอดสองพันซนะนะตอนนี้นี่นะนี่คือบรรยากาศล่าสุดเนาะอ,อยู่ที่ Big กซีซูเปอร์มาร์เก็ต เป็นห้างใหญ่สาขาทัพมิตรในสระบอล่าวน่ะทุกคนคนก็เริ่มมาหลายแล้วได้ตอนนี้นะเมื่อกี้นี้ประเด็นมาคนบอกเขได้หลายกันเลเนานะเ็เดีวเราจะจบวีดีโอนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วขอบอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิงงเนาะก็มาแวะเบิงงบรรยากาศล้วก็มาให้ทุกคนเบิรงบรรยากาศน้ำๆกันนะอันนี้คนก็น่าจะมากินเข้ากินน้ำกันท่างๆจะหลายแล้วตอนนีุ้ดคอร์ด ะจะประมาณนี้แหละทุกคนาระดิ้นเบิงเครื่องเกี่ยวกับรถนี่เลยหนึ่งอะคนกําลังมาก,กันเมื่อกี้นีปาระดิ้นมากคนยมาทันหลายเลยเห็นไหคนกาลังเดินทางมาก,กันตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งโมงต่อสวยนะก็คนก็น่าจะมาแบบอากาศร้อนหแอนเราก็มาหรือว่าผู้ใดบางคนก็อาจจะก,กินข้าวกินน้ำแล้วจึงมาแต่สินะบางคนก็มากินข้าวกินน้ำกันดูนี่สินะทุกคนทั้งหมดนี่ก็คือบรรยากาศอยู่ที่ ผ่านบิ๊กซี่เนาะที่หาก็เปิดใหม่ๆนี่เนาะเดี๋ยวประดเนินขอจบวิดีโอในวันแต่เพียงเท่านี้ขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิร์นด้วเนาะก็มาเลาะมาเที่ยวกันได้นะทุกคนมาย่างตาแอรกันมากินข้าวกันได้เนาะบ่มาซื้อเครื่องก็มาเลาะก็ได้เช่นเดียวกันเนาะจบวันแต่เพียงเท่านี้เด้อสบายดีคนกำลังแห่กันไปบิ๊กซี่เนาะกำลังแห่กันไปซุปเปอร์มาร์เก็ตกำลังแห่เข้าไปอ ไอ้เต็กนะแผลไปหลายอันเตะนี่คือบรรยากาศรถที่ลงลงมา,าจากพนทันเน่ะทุกคนริดแบบยาวแบบนี้เลย ที่จะลงไปหาบึงท่านหลวงนะหลายๆคนน่าจะจะไปคู้ไหนเนาะจะไปล Big ละเลาะบิ๊กซีมั้งนลยนี่สงสัยนีย่โอ้บรรยากาศแบบนี้เลย นี่เลยเนาะโอ้คนเขาจะาออกกันไปใส่ป่ะไปห้างบิ๊กซีแน่นอนแหละนี่อ่าอยู่ไอเด็กจะมีคนจะมีวันจอดรถบ่นนี่